สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel นะครับ
สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับ รางวัลก็โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับ
วันนี้นะฮะจะพาไปชมบรรยากาศการแข่งขันนะครับ ที่บ่อ น้ำงิ้วป้าพานะฮะ
แข่งขันน้ำหนัก 1.70 ที่ 1 เอสายบันเทิงที่ 2 บุญแฝงอะไรและปลาใหญ่ไม่กัดนะครับน้ำหนักสูงสุด
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมจะไปเจาะชุดสายหน้าของพี่โอสะบัดเกล็ด 77 เชียงรายนะครับ ไปดูกันว่าพี่แกใช้ สายหน้ายังไงนะฮะในการแข่งขันนะครับแล้วก็อาหารที่แกใช้จะเป็นอาหาร
อนันต์งานเหล็ก ขันชั่วโมงที่ 1 เออันแปลเอกสาร
อย่างไรนะครับวิธีตกยังไงนะฮะ
ขันชั่วโมงที่2 ปูโจแม่ยาวและขัน
เดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับพี่โอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราจะมาเจาะชุดสายหน้าของพี่โอนะครับ พี่โอวันนี้ใช้ยังไงครับ การตกวันนี้
วันนี้เราจะตกเป็น เหมือน balance ทั่วไปครับ
balance ทั่วไปนะฮะ
balance ครับผม balance ทั่วไปโดย ชุดสายก็จะเป็น สายหน้าเราจะเป็น10 ปอนด์
10 ปอนด์นะฮะ
10 ปอนด์ของไพโอเนียตัวนี้นะครับ
อ๋อไพโอเนียตัวนี้
แล้วก็ ส่วนตะขอกับสายตัวนี้จะเป็น ของสเตน8 ปอนด์แล้วก็
8 ปอนด์นะ
ตะขอเป็น ของ มิซุมะกามามิซุมะนะครับ
อ๋อกามา
ครับผมเบอร์
สุมะ
5
เบอร์ 5นะฮะ
ครับผม คันวันนี้เราใช้คันของ วิหกเพลิงของค่ายเลดคราฟนะครับ
วิหกเบอร์ อ๋อครับ
เป็นระยะ 5.4
ครับ ส่วนตัวทุ่นนะครับนะ
ส่วนตัวทุ่นตัวนี้เป็นของโกซังของเชียงใหม่ครับ
อ๋อตั้ง
น้องๆในค่ายเดียวกัน
เป็น balance
ครับผมตั้งเป็น balance ทั่วไปครับ
balance ตรงไหนครับ
balance ตัวนี้เราจะตก ตั้งไว้ที่5 ข้อนะครับ แล้วก็เวลาตกเราจะตกที่2 ข้อ เวลาเราจะ
ตั้ง 5ตก2นะฮะนะ
ครับผมเวลาเราจะใช้ลอยใช้อะไรเราก็ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
ของผมเวลาผมตกใช้ลอยก็คือ ตั้ง5แล้วตก
ตก 2
ขยับตัวทุ่นลงมาก็ ลอยได้เลยผมลอยได้เลยนะครับ
อ๋อได้2อย่างเลยนะฮะ
ครับได้2 อย่างเลยครับผมในทุ่นตัวเดียว
ในทุ่นตัวเดียว
อาการทุ่นวันนี้นะครับเราจะชิงจังหวะการตก balance เรามันเป็นการชิงจังหวะกันอยู่แล้ว นะครับ เราจะหาจังหวะที่มันตอก
กระชับ
ครับตอกเราด้วยความชัดเจน เราถึงจะวัดนะครับ
เรากระชับกระชับวัดได้เลยเนาะ
วัดกระชับได้เลยครับ อย่างอื่นส่วน อาหารวันนี้ที่เราจะใช้นะครับ เราของสะบัดจิตเราจะมีอยู่ สี่สูตรนะครับ
4สูตรนะครับ
ครับผม
เป็นสูตรไหนบ้างครับ
สูตรที่1ก็จะเป็น สะบัดเกล็ด 77 ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกครับ
สะบัดเกล็ดสูตรแรกนะฮะ สูตรดั้งเดิม
ครับผมสูตรดั้งเดิมแล้วก็
นี่ฮะ
ตัวที่สองก็จะเป็นวาลีสะเทือน
วาลีสะเทือนครับ
ครับผม
แล้วก็
ส่วนตัวที่สามเราจะเป็นหัวเชื้อ
ใช้
ขั้นเทพ
ยังไงครับ
ใช้อัตราส่วน มันแล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ส่วนผมที่จะใช้ก็คือ ประมาณ4ส่วนต่อ1ส่วน
อ๋อ
ครับผม แล้วก็ตัวสุดท้าย ที่เรา
ตัวใหม่ละ
สูตรที่ 4ครับสูตรที่4ครับผมน้องใหม่ก็จะเป็นเกล็ดแดงตัวนี้นะครับ
น้องใหม่ หาซื้อได้ไหมครับนะ
เรา หาซื้อได้เลยครับตามเพจหรือติดตามที่
อ๋อ ที่ Facebook
Facebook ของสะบัดเกล็ดเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรแล้วก็แฟนเพจไว้นะครับในเพจไว้
ครับผม
ใต้คลิปนะครับ
ขอฝาก อาหารสูตรใหม่ที่จะออกเร็วๆนี้อีก2ตัวนะครับแล้วคอยติดตามชมกัน
ครับโอเคครับเทคนิคดีๆนะฮะจากพี่โอนะฮะหัวหน้าทีมสะบัดเกล็ด77เชียงรายนะครับเดี๋ยวยังไงมาดูผลงานพี่โอวันนี้นะครับผมดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะของพี่โอ
ครับ
เป็นอาหารเป็นติ่งนะพี่โอครับ
ครับผม ยัดนิ่มๆเกี่ยวข้างในครับ กด
จับจีบนะ นะครับเทคนิคการปั้นเหยื่อของพี่โอครับ
57
แน่นอนเนาะ แน่ นำไว้ก่อน
058ซึ่งเป็นผู้นำ
มาใจยังเพื่อน
ปลา ไว้เองนะครับ184 ซึ่งมาเป็นผู้นำ ปลาน้ำหนัก ตักที่170และปลาน้ำหนักสูงสุดนะครับ หลังท้ายอยู่ที่ก็ปรากฏว่านั้นยก ปลาน้ำหนักตัก170 142
โอ้สะบัดเกล็ดครับที่สองครับที่สองปลาไซรองนะฮะ ปลาไซรองสำหรับวันนี้ครับพี่โอฮะยังมีช่องนะครับปลาไซรองนะครับกับอาหารตัวไหนครับพี่โอ
อาหารวันนี้ที่เราใช้ครับก็เป็นวาลีกับสะบัดเกล็ดแล้วก็ หัวเชื้อขั้นเทพนะครับก็ผลวันนี้ก็ที่2ไซส์รองนะครับสุดความสามารถแล้ววันนี้
ปลาหายากมากนะฮะ
ปลาหายากมากครับ
โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปนะครับเรื่อง อาหารนะครับและตัวแทนจำหน่ายนะครับ นะครับสำหรับสะบัดเกล็ดวันนี้ฮะรับ2ซองครับนี่ครับพี่โอกับเอกสะบัดเกล็ดนะครับวันนี้นะฮะ สุดยอดครับผม